สวัสดีครับ เพื่อนๆ น้าๆ ที่ชื่นชอบการตกปลาทุกท่านนะครับ มื้อนี้พบพ้อกับทีมงานอีกคือเก่า มาคลองรังสิต ธัญญะรังสิตนะครับ มาช่วงประมาณคลอง 4 ระหว่างคลอง 4 คลอง 5 ช่วงหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีครับ มื้อนี้มาลองเทสเบิ่งนะครับ ไปคลองเปรมก็เจอแต่ฝน ไปทางไทรน้อยก็เจอแต่ฝน บ่เหมาะเจาะจักเทื่อ ข่าวว่าทางนี้ปลาสวายกำลังเข้า ก็เลยลองมาลงปลาสวายนำครับมื้อนี้ ก็พอดีได้เหยื่อ แผ่นพิซซ่ามาสองสามแผ่น ก็เลยเอามาลองเบิ่ง แต่ยังบ่ทันเห็นแต้มนะครับ ปลาสวายลงสามคัน ลงหน้าดิน ลงปลานิลไว้แปดคันนะครับ ยังบ่ทันได้เปิดคลิปเปิดกล้องนะครับ ได้มาแล้วสองแต้มครับ สองแต้มใส่ฝ่ามือเลยครับ สองแต้มใส่สวยครับมื้อนี้ คาดว่าถ้าอากาศดีๆ จังซี่น่าสิได้ลุ้นอยู่ครับ ลองเบิ่งนะครับเนาะ สิเป็นจั่งใดมื้อนี้ วางคันปั้นเหยื่อแล้วเรียบร้อยครับ สิเพิ่มอีกห้าคันลงให้เต็มพิกัดเลยครับมื้อนี้ ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันเบิ่งครับผม ครับผม ลงเหยื่อเรียบร้อย 11 คันครับ สภาพหมายสวยครับมื้อนี้ เริ่มสิมีน้าๆ เพิ่นทยอยมากันเรื่อยๆ แล้วครับ มามื้อเช้า มาถึงสายครับ มาถึงหมาย 9 โมง ตอนนี้ก็ 11 โมงกว่าแล้ว เพิ่งได้ลงเหยื่อเสร็จนะครับ สภาพหมายดี น้ำก็ไหลบ่แฮงครับมื้อนี้ เดี๋ยวจั่งตอนเก็บของจั่งเบิ่งสภาพหมายอีกทีหนึ่งครับผม หน้าสนามกอล์ฟกรุงกวี ปลาสวายขึ้นหลายครับมื้อนี้ เห็นโต เห็นโตเลย แต่ยังบ่ทันเข้ามากินเหยื่ออยู่ครับ ลงสวายสามคันนะครับ สิได้โตบ่ ลองลุ้นกันไปครับผม แต่ปลานิลนี่ไซส์สวยเลยครับ ใส่ฝ่ามือเลย สองแต้มนะครับ ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันไปครับผม มาอีกแล้ว แต้มที่สาม ที่สามมาแล้ว ที่สามมาแล้ว เอาอีกแล้ว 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 น้อยๆ น้อยๆ เข้มๆ อุ๊บ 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 โอ้ แล่นแฮงเด้ มาแล้ว มาอีกแล้ว ไซส์สวยๆ มา มาเรื่อยๆ มาเรื่อยๆ
กล้องนี่ใส่สวยเลย
มาแล้ว มาแล้ว ปึ๊บ โอ้ มาเจอนี่เป็นสายขาว เป็นตะเพียน สายขาว สายขาว เนี่ย โอ้ย ฟ้าอีกแล้ว ครับ ตอนนี้ก็ 5 โมงนะครับ ก็สิได้เริ่มทยอยเก็บของเลยครับ อีกจัก 15 นาทีนะครับ ก็สิได้เริ่มเก็บของ ก็เพิ่งลงเหยื่อไปเสร็จต้องหันนะครับ ลองเบิ่งหาปลาแถวนี้มันกินยามค่ำ ลองเบิ่งจัก 15 นาทีครับ ช่วงนี้ต้องรีบเก็บของครับ เพราะว่ามันสิเข้าหน้าหนาวแล้ว มันค่ำไวครับ 6 โมงนี่มืดเลยอะครับ สิมีปิดท้ายจักแต้มเนาะครับ ลงเหยื่อสั่งชุดสุดท้าย ก็สิหมดเวลาแล้ว ก็สิได้เริ่มทยอยเก็บของครับบัดนี้ ตะเว็นเริ่มต่ำลง คันค่ำมาตกดินมานี่มืดเลยครับ ตะเว็น ตอนนี้ก็ใกล้สิตกดินแล้ว สภาพหมายดีครับ สวยดีครับ ใกล้ๆ ทางด่วนเลยครับ แถวหน้าสนามกอล์ฟกรุงกวีครับผม เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสิมาซ้ำหมายอีกครับ เพราะว่ามื้อนี้มาสาย มาได้ลงเหยื่อเที่ยงครับ สรุปผลงาน โอ้ เนี่ยครับ ปลานิลไซส์ดีครับ ไซส์สวย แต่กินห่างไปหน่อยมื้อนี้ ครับผม กับประมาณนี้ครับผม มาสาย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ บรรยากาศยามค่ำ 5 โมงครึ่งพอดีครับ ตะเว็นเริ่มต่ำลงแล้ว เริ่มเก็บคันไปเลยครับบัดนี้ สวัสดีครับ